สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ มาแนะนำรถยนต์สวยๆที่น่าสนใจให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น Nissn nv ค่ะ จัดทรงมาแล้วสวยๆเลยนะคะ ขับใช้งานได้ปกตินะคะ พวงมาลัย power เกียร์ธรรมดา แอร์เย็นเพลงดังค่ะ ราคาก็ไม่แรงนะคะ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ระบบไฟติดครบเลยนะคะ สีสวยๆพอได้อยู่นะคะ ไม่มีผุค่ะ ภายในก็โอเคนะคะ ยังสวยยังดีอยู่นะคะทุกท่าน ล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะ ยางก็ยังดีอยู่ ยังใช้งานกันได้อีกยาวๆนะคะ ตำหนิมีตรงที่ว่าขับผ่อนแล้วดับนะคะ เบาแล้วดับนั่นเองนะคะ ก็ต้องไปตั้งกันใหม่เนาะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะคะ ภาษีปี หกสี่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ราคาไม่แรงนะคะ ทุกท่านสวยๆด้วยนะคะ สนใจดูรถได้ที่ปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ เบอร์โทรติดต่อที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้าไปรับชมรถยนต์ทดลองขับกันก่อนได้เลยนะคะ Nissn nv ค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ พวงมาลัย power มีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะคะ ภาษีพรบ ปี หกสี่ นะคะ สีสันสภาพตามรูปเลยนะคะ ท่านใดกำลังมองหาไว้ใช้งานนะคะ คันนี้ถ้าพอใช้ได้ก็ลองโทรนัดเข้าไปรับชมรถยนต์ตัวจริงกันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรติดต่อเจ้าของนะคะ อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อไปได้โดยตรงเลยนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ รวมรถมือสอง jk เราขอมาแนะนำกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ